เจ้าสบายดีพี่น้องเมื่อนี้มานจะพาแขกมาเวตลาดทงนามีอ่าในหอบพาฮอกเก็ปีบริเวพี่น้องเอย๋ยปรากฏมาตลาดกวางขวางขื้นอีหลีแล้วมาเบิ่งนน้ำกันวาในตลาดอันนี้มีอ่าสิงแปลกแปลกโบจะเพเป็นประเภทเครื่องปลาของดงพี่น้องตลาดอันนี้มีเครื่องปลาของดงไรได้พี่น้องจะพาไปเบิ่งโซนเครื่องปลาของดง,งเ,งงเงงด,งด้อ เต้างันเต้าพี่น้องเต้ามางันเต้าสมนวยใหญ่แท้นวยใหญ่เลยหอยอันนี้หอยหน้าบ่อันนี้หอยอ่ะหอยกินเข่าอ่ะโอ้หอยกินเข่าโอ้ แมงดาแเมงดาแมงดาธรรมชาสตร์น oh, uh well> ี่า MM ช้นใ่เพื่อนนี่นโอ้น้องเค่องปลาของดงเขาจะมาม่อือหือโอ้น้องไม้น้องไม้น้องไม้ เบิ่งน้องใหม่ก่อนเบิ่งน้องใหม่ก่อนพี่น้องยอดผักก็งามงามยอดผักตลาดช่วงนามีพี่น้องน้อนเองไม่น้อยเอากันนอแง่งมาเลยไปย่างไปใกล้ๆลองเบิ่งไปโอ้ลายได้นี่มากันนี่คุณได้รถอยู่ทางนั้นรถอยู่ทางนั้นเหมือนปะ อ๋อไปพี่น้องไปเบิ่งนนากันว่าตลาดธงน้ามีเป็นขายยังพี่เป็นตนาสนใจแน่เพราะว่าอาหารโปรดกระไดามาแล้วนอ้นนอนไม้พมี่น้นองน้อไม้อาหารโปรดได้มาเลยอู้หึอันนี้อู้นี่เดนอไม้อยู่นี่ก็มีอีกน้องใหม้อยู่นี่ก <c oughs> ็มีอีกเฮ้ย <c oughs> มักเดือเฮ้ยมักเดือ <c oughs> เม่ยงมะเดือ่อปลายนี่เลยพี่น้ยงอาหารเกรืองป่าของนาได้ยังน่ะเ <laughs> บิ้งหันโอ้อันนี้มันโมนเ,เม,มนอเอเอมังบวมนอว้อยเออมังบวมน้อยไปสิ กวางควางอีกที่น้องตลาดทงนามีกวางหลายกวางหลา,า,ายโอ้เดะเนื้อใหม่อยู่ในกระเมี่โอ้มักทัวมักทัวขายยังไดยน้อมักมักทัวเท่าไหร่มักทัวขายยังไงห้าสิบพันโอ้มันคือหมัดน,น้อยแค่เนาะ ไม่มาหน่อยแค่นั้นตาจะไปมังคัวพี่น้องเพิ่นบอลลูดเลยตลาดทงน้ำมีป้าเครื่องปลาของดงลายอีหลีพี่น้องเลยยางห้าหกปีไร่มาแวมาแว่ม,วมอนีิอูอลังการงานสร้างเลยตลาดทงน้ำมีตลาดทงน้ำมีำมข้างหยาขาคีงป้าหลายาข้าวแข็งนี้่อ่ะพี่น้องพี่น้องอเคยนี่อนโอ้ย Hai Hà Phan gọi cái bể nó. hai Phan bữa bà. không có được giặt lại. nói hay đây. đây Phan bữa đây Hai bữa đây แก้ให้อีกแจ้มไ้มันก็ไเด้น้น่อยอีกแล้วีนขามาช่วโอ้ม,อมีแนวกินกับจีบบ่อเนาะเขมีแนวกินกับทีบบ่อเนาะพี่น้องได้ล,าย,ลายยางได้มือนี่ได้ลายยางได้้าอ,อันนี้ตลาดทงนามีเด้อวพี่น้องเอ้ยเอาสื่อตั้งแต่พักพักธรรมศาสตร์อิ๋วทักซี่คือจะปลูกเองทักซี่คือจะปลูกเอง เดี่มากันนี่อีกเติมให้เท่าเราบอแม่ถ้นมาเติมแล้วมันขมได้ถ้นจะเติมแล้วมันหวานโอ้ยหวานแล้วเนาะแม่นถ้นจะเติมแล้วมันหวานได้ถ้นจะบดเติมมันขมพี่น้องอ่ามะลาขินกมะลาขินกหวานเ้ยนี่อยู่ตลาดทงน้ำหมีหวานหวานๆอุ้ยได้์ยังนอคุณหญิงน้อยอ่าโอ้โหได้์เขากำ ได้เขา่ากามฝ่ายนี่ได้เข่ากามเด้อฝ่ายนั่นได้ยังเนาะโอ้โหเนี่นกะเด้ากระเด้ากระเดาห้องก็ซื้อเด้อจะไปเห็ดป่นพี่น้องเอ้ยจะไปเห็ดป่นปอ่ารถเฮาอ,อยูนะ่เจ๋ได,ด้เฮาไปขึ้นรถที่พุ่นบณปะโอ้อ้าไปมุมนี้ก่อน เอาพวกนันจิกบไปยอย่างอีกฮะจิกลับไปเลย,อ,ยอีกคุ๊กขนาดขลาดทงน้ามีพี่น้องโลโลงันกาแล้ะละเฉลี่ยละนอนภาคไลาย,ยานี่เด้อภาคไลายซื้อ,อยังอิงนอนเนาะซื้อ,อยังอิงนอนนะ เขาซื้อเขาซือา้อผักกะเขาซื้อพระคะไปแกงเจนอมัซืออซ้อละซื้อลายเลยบ้อยแต่ว่าเขาอาเสื้อทงหายริงย่างกับบูบริเบิงขึ้นก็ <c oughs> เลยซื้อแล้วเขาบอกมาหายสละ <bırak> ตลาดทงน้ำมีพี่น้องตลาดทงน้ำมีพ้งงาพักหาคาเคียงอะไอีนี่ทกคยได,ด้ดังไฟเจ้า <c oughs> ค่อยเลยดังไฝ่โอ้มาแวตลาดทงนามีเป็นตลาดอื่นสะออนนำเดือพี่น้องเด้อพักธรรมศาสตรล์ลายอะนลีตลาดเพิ่นกว้างคว้างควางอีลีจากไปเก่าโบริกกว้างปน,นีเนาะตลาดทงนามีเนะาะเดี๋ยวนี้กว้างแห้งพี่น้องสุดสายหูสายตาแต่ว่าให้จะเหลือกเอาอาประเภทพวกพักที่ ขเขาจะเก็บธรรมชาสติธรรมศาตรม,มาทัวดินมาอย่างหลายอย่างได้พี่นนอะแต่ว่ามาเคลือบางอย่างพักบางอย่างกับปรากฏว่าแบบเป็นอาประเทศยูตตลาดก็มีได้พี่นนอะแต่ว่าธรรมศาติธรรมชาสตร์นี่คือทางหนองเนี่ยธรรมศาสตร,ร,ร,สตร์รรตรครับ โอ้มาครัวต็นนี้บ่มเป็นมัคขัวไฮโอ้บดะตอนนี้จะเป็นโซนพวกคลายสีนะโซนคลายสีตลาดทุงหน้าน,นี่กว้าวง,งใหญ่ไปศานเลยพี่น้องกลับไปด่านนั้นก่อนปรากฏว่ามีพวกผักธรรมศาสตร์หลายๆลาอย่างก็ไปด่านนี้ก่อนอ สิงไสิงไงานดีเนาะเจ้าของหานีใช่เนาะสิงนเจาขง่งานี้นี่ิงิงไไยนี่มันเท่าไหร่มันเท่าไหร่นี่เอออันนี้มันสโอ้วาไลูกเอา่าไหลูกปลูกเองบป่ อูเ่เองก็่ายเมฮ่าพันโบราณบอานี้บด้แล้วแม่ซ้นี้เรอสิขาโอมันแพงเนาะยาอะไรินไข่พี่น้องินไข่มสิบพันชินไข่มดมสิบพันไปใส่เลเนาะนานแม่แม่นี่ไปใส่เล เอาได้อย่างสมัคร h a i ืนแฮ i ลงอยู่บาทนี่นี่เน้อยู่นี่เด็กเอจะไม่เบิร์กนเรกฏเ็นมีมาของมาเคลือนจนะแม่นทันดีรรอล้อห้อยขัวห้อยขัวบุญแม่แน่นอนเขาสืบบุญเอาตำมโทษเน้อโทษเลยบเป็นยัง าไ,ไปมาจุดน,บบน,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 ออนี้อีกบาทนึงโอ้มัาแห้งพี่น้องเน่าไหมเน่าไม้มันแห้งแต่ว่าซื้อละซื้อละเออเน่าไหมบอบอพอแล้วพอแล้ว โอ้โอ้โหเอ๊ะเขเห็นมะเขือพี่น้องเขเห็นมะเขือบขเห็นแล้วพี่น้องไอ้บังคือนี่ก่อนสนใจอะไรๆที่ติดตามรัชมเด้อตลาดทงนามีพี่น้องเก็บผาบตลาดทงนามีให้เบิ่งอ่าเครื่องของลายแท้ๆพี่น้องอ่าส่วนลายจะเป็นอ่าพวกพักธรรมชาติธรรมชาติเครื่องปลาของโด่งเลยนี่เด้อเบอร์มั่งน้ำเต่านี่กับพี่ลูก ເດີ້ກະແກງນີ້ຖືກມັກນ້ຳເຕົ້າມັກນ້ຳເຕົ້າພີ່ນ້ອງໃຫ້ເບິ່ກອນກຈ